โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะผมกลับเข้าสู่ช่อง TCV gaming กันอีกเช่นเคยนะครับ ทุกคนก็วันนี้นะผมเราก็กลับมาอยู่กันที่หน้าเว็บของ วี ไอ พี Store Shop กันนั่นเองนะครับ ทุกคนก็สำหรับวันนี้ผมเราก็มีโค้ดฟรีมาแจกทุกคนกันที่เว็บนี้นั่นเองนะครับ ทุกคน ก็ก่อนครับเติมโค้ดนะครับทุกคนสำหรับลิงก์เข้าเว็บนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับ ผมอยู่ที่คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับ ทุกคนก็กดที่ลิงก์นะครับผมมาที่หน้าเว็บ วี ไอ พี ได้เลยนะครับ ทุกคน โอเคนะผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปเติมโค้ดกันเลยนะครับผมเดี๋ยวให้ทุกคนเข้าไปที่เติมโค้ดนะครับโอเคแล้วผมเข้ามาที่หน้าเติมโค้ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวให้ทุกคนกรอกรหัสโค้ดนะผมตามผมนะครับผมตรงช่องนี้เลยนะครับ ทุกคน ก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็สามารถกรอกตามได้เหมือนกันนะผมสำหรับใครที่รอรหัสโค้ดอยู่ก็สามารถกรอกตามพร้อมกันได้เลยนะครับ โอเคนะผมก็สำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้ผมเป็นโค้ดนี้เลยนะครับทุกคนก็เอาไปกรอกตามผมได้เลยนะครับผมเป็นโค้ด วี ไอ พี วาย พี เอ็น เอส บี เจ็ด นะครับผมกรอกตามนี้เลยนะผมเสร็จแล้วทุกคนกด ตรวจสอบไปนะครับ นี่นะครับผมแลกโค้ดสำเร็จนะครับผมเสร็จแล้วให้เราเข้าไปดูที่บัญชีของเรานะครับ ดูตรง point คงเหลือนี่เลยผมก็จะอยู่ตรงด้านล่างนี้เลยนะผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ รหัสโค้ดฟรีวันนี้นั่นเองนะครับทุกคนก็อย่าลืมเอาไปใส่กันด้วยนั่นเองนะผมส่วนใครที่ใส่ไม่ทันนะผมก็รอติดตามคลิปหน้านะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแจกกันอีกนะผมเรื่อยๆนะผมสำหรับโค้ดฟรีนะครับ โอเคนะผมก็คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะผมใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กันด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกคลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันครับผมบ๊ายบายครับ